สวัสดีครับ มาพบกับสายล่าอีสานใต้ พูดคุยข่าวหมอลำอีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทั้งชาวไทยและฝั่งสปปลาว และผู้ที่อยู่ต่างประเทศทั่วโลกทุกท่านนะครับ คายอ้อ ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกคนเฝ้าตั้งหน้าตั้งตารอคอย เป็นอะไรที่ได้ยินแล้ว เราก็ประทับใจคำว่าคายอ้ออุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งคือคายอ้อยังติดตาตึงอยู่ใน ความคิดในหัวสมองของสายล่า เพราะว่าความมหัศจรรย์ มันมีเขาเรียกว่า มีอยู่ในเนื้อหาของเรื่อง มันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องไปชมนะครับคายอ้อ ทุกคนไปชมแล้ว ทุกคนก็จะรู้เลยว่าเป็นแบบไหน ความสุขความสนุก ความม่วนความมันความฮาความซึ้งความเศร้าอะไรอยู่ในนั้นหมด แต่ล่าไปชมมาแล้วก็โอ้โหสุดยอด ถ้ามีโอกาสไม่พลาด ทุกคนก็พูดกันแบบนี้ว่า ต้องมีรอบอ่ารอบสองรอบสามบางคนไปดูรอบสามแล้วก็จะไปดูรอบสี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดคายอ้อของสาวน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างกันนี่แหละครับอดตลับขับตานอน สู้งานดันงานกันแบบเต็มที่เลยทีมงาน ทีมงานดารานักแสดงภาพยนตร์ ช่วยกันเขาเรียกว่าไปไปกระทบไหล่พี่น้องหลายๆสถานที่เราเห็นแบบนี้การทุ่มเทของบอสมันเป็นอะไรที่สุดยอด ก็ขอให้บอสสม สมดั่งใจปองมีภาคสองสายล่าเชื่อว่ามีภาคสองแน่นอนคายอ้อตอนนี้จะทะยานขึ้นไปเรื่อยๆ จนนู่นน่ะแตะเพดานร้อยล้านแน่นอน ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดีทำออกมาได้สุดยอด เล่าเรื่องเล่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องไปชมเองนะครับถึงจะรู้ก็เหมือนบอสบอกถ้าไม่ไปชมก็จะไม่รู้ก็จะมาคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้ไม่รู้เรื่องว่าคายอ้อเป็นแบบไหน พูดไปก็ลิ้นรัวไป เพราะรีบรีบพูดหน่อยฝนลินฝนลินมาแล้ว วันนี้สายล่าก็จะมาพูดเกี่ยวกับโปรแกรม โปรแกรมการ on tour ปกติทุกคนก็รับรู้แล้วว่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด จะมีโปรแกรมไปทางฝั่งซ้าย พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งซ้ายก็นั่งก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยกัน แต่ว่า เมื่อวานนี้ แม่พญาลำเพลิน Official หรือแอดมินพีทหรือแม่พีทก็ได้โพสต์อยู่ในช่องของแม่พญาลำเพลิน Official ทุกคนก็สงสัยแปลกใจ ว่า ทำไมไม่มีโปรแกรมของฝั่งสปปลาวทั้งๆที่ โปรแกรมวันที่ ยี่สิบเจ็ด ต้องเป็นทางฝั่งซ้าย นี่แหละครับมันเป็นอะไรที่ ที่แฟนคลับ เอฟ ซี ทางฝั่งซ้ายก็ก็งง แล้วก็ยังมียูทูบเบอร์ทางฝั่งซ้ายก็ไปลงข่าวว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ทางฝั่งซ้ายก็เตรียมตัวรอทีมงานภาพยนตร์คายอ้อกันเขาเรียกว่ามีแต่คนใจจดใจจ่อที่จะไปกระทบไหล่ดารากัน เมื่อวานนี้แอดมินพีทก็ โพสต์โพสต์คิวงานคิวงานคายอ้อ on tour ไปกันต่อเด้อ เจอกันที่ เจอกันทีมนักแสดงคายอ้อกับเมเจอร์รัชโยธินนำโดยบอสโจยมนินทร์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอ๋อมแอมสาวน้อยเพชรบ้านแพงและเน็กนฤพล อันนี้ โปรแกรมก็ออกมา วันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่เมเจอร์รัชโยธินชั้นสองเวลา สิบห้านาฬิกา วันพุธที่ ยี่สิบสาม เมเจอร์บิ๊กซีบ่อวิน สิบสี่นาฬิกาเมเจอร์โลตัสอมตะนคร สิบห้านาฬิกาแล้วก็วันศุกร์ ที่ ยี่สิบห้า เมเจอร์ อัศวรรณหนองคายเวลา สิบห้านาฬิกา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิบสี่นาฬิกาเมเจอร์บิ๊กซีร้อยเอ็ด สิบเจ็ดนาฬิกาเมเจอร์โรบินสันร้อยเอ็ดแล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมเจอร์เซ็นทรัลอุบลเวลา สิบห้านาฬิกาเมเจอร์โลตัสพิบูลมังสาหารเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็วันที่วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า เมเจอร์โลตัสศรีสะเกษเวลา สิบห้านาฬิกา ข้ามไปนะครับวันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบหก ข้ามไป คราวนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ทางฝั่งซ้ายที่เขา รู้ว่าทีมงานจะมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด แต่ในโพสต์ของแอดมินพีท วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็กลับเป็นอยู่ที่ร้อยเอ็ด นี่แหละครับ มันก็เลยทำให้ แฟนคลับ เอฟ ซี สงสัยสับสนกันว่าแท้ที่จริงแล้วทุกคนจะจะได้กระทบไหล่ดาราคายอ้อหรือไม่นี่ครับทางยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์สาวช่องหนึ่งอยู่ทางฝั่งซ้ายก็ได้ทำข่าวพูดคุยเกี่ยวกับภาพยนตร์คายอ้อ เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ทางทางนั้นก็ให้การต้อนรับเพราะทุกคนรู้ว่าทีมงานจะไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด ทางนั้นเขาก็พูดไปว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด แฟนคลับ เอฟ ซี รอแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ทางฝั่งไทยนี่เปลี่ยนเป็นอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดสอง สองที่มันก็เลยสับสนแต่ก็มีแฟนคลับ เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเข้าไปคอมเมนต์อยู่ใน ในยูทูบเบอร์ทางฝั่งซ้ายว่าตารางงานเปลี่ยนแล้ววันที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบหก ถึงจะไปอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์ ทุกสิ่งทุกอย่างนี่แหละครับแต่ล่ากลัวพี่น้องทางฝั่งซ้ายสับสน กลัวจะแบบว่า ทุกคนจะจะตั้งใจไปพบทีมงานภาพยนตร์คายอ้อกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วการ ประชาสัมพันธ์ ก็ไม่ได้บอกไม่ได้บอกอยู่ใน ตารางโพสต์ของแม่พญา มันก็เลย มันก็เลยกลัวแบบว่ามันจะคาบเกี่ยวกันกลัวพี่น้องทางฝั่งซ้ายจะคิดว่า คงไม่มาอะไรประมาณนี้แต่มี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยก็ ไปคอมเมนต์แล้วว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขอให้ไปวันที่ ยี่สิบหก เพราะว่าสายล่าก็ไปติดตามแฟนคลับ เอฟ ซี ทางฝั่งซ้ายเกี่ยวกับภาพยนตร์คายอ้อเขาก็มีการตื่นตัวเยอะถึงภาพยนตร์จะ แฟนคลับ เอฟ ซี จะเข้าไปชมในในโรงภาพยนตร์ไม่ไม่เหนียวแน่นเหมือนทางฝั่งไทยแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็รู้อยู่ว่า ทางฝั่งซ้ายเศรษฐกิจเขาเป็นแบบไหนไม่เหมือนทางฝั่งไทยทางบ้านเราเศรษฐกิจจะดีกว่าการ เขาเรียกว่าการบริโภคมันก็จะดีกว่าทางฝั่งซ้ายก็อาจจะน้อยแต่ว่าทุกคนก็ยอมก็ยอมยอมรอวันที่ยี่สิบเจ็ด จะให้วันที่ยี่สิบเจ็ดมาถึงแต่ถ้าวันที่ยี่สิบเจ็ดไม่มีวันที่ยี่สิบหกมีจริงก็ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ทางฝั่งซ้ายสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่คนอยากกระทบไหล่ดาราภาพยนตร์คายอ้อกันทั้งสิ้นโดยเฉพาะอุ๋งอิ๋ง <coughs> เพชรบ้านแพงมันเป็นอะไรที่สุดยอดวันนี้พี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีก็ สายล่าเชื่อว่า เป็นอะไรที่ทุกคนรอคอยและดีใจที่จะได้กระทบไหล่ดาราภาพยนตร์คายอ้ออุ๋งอิ๋งอ๋อมแอมแล้วก็เน็กนฤพลทีมงาน บอสโจแล้วก็หลายๆคนทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความสุขความสนุกอยู่ที่นั่นก็อยู่ที่ ชลบุรีก็สองที่บอวินกับอมตะนครบอวินเริ่มเวลา สิบสี่นาฬิกาหรือบ่ายสองโมงอยู่ที่อมตะนครที่โลตัสก็เวลา สิบห้านาฬิกาพอดีโรงงานเลิก สิบเจ็ดนาฬิกาพอดีเลยทุกสิ่งทุกอย่างสายล่าเชื่อว่าวันนี้ อะยะอีกหน้าโรงภาพยนตร์มันเป็นอะไรที่สุดยอดแน่นอนอยู่แล้วครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมาก มาพูดถึงเกี่ยวกับ เอฟ ซี ทางฝั่งซ้าย เขาเรียกว่าการเปลี่ยนเปลี่ยนรายการ เปลี่ยนโปรแกรม แบบกระทันหันเล่นเอาแฟนคลับ เอฟ ซี ทางฝั่งซ้ายก็สับสนเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องทำให้มันชัดเจนมากกว่านี้เพราะว่าแฟนคลับ เอฟ ซี เขาตั้งหน้าตั้งตารอคอยเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า ถ้าเราได้ได้เห็นความ เราได้เห็นในสิ่งที่ตั้งใจเขาก็จะมีความสุข ใครเขา เขาตั้งมั่นว่าจะได้กระทบไหล่ดาราแล้วก็อยากจะจับมืออยากจะขอลายเซ็นอุ๋งอิ๋ง เขาก็ ต้องแต่มันก็เป็นสิ่งดีนะครับจากวันที่ยี่สิบเจ็ดเลื่อนมาเป็นยี่สิบหก มันก็จะได้พบก่อนแต่ทุกคนก็มุ่งเป้าไปว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเรามาดูกันว่าวันนั้นจะเป็นภาพบรรยากาศแบบไหนทุกสิ่งทุกอย่างภาพยนตร์คายอ้อสายล่าเชื่อว่าดีบรรยากาศดีทั่วทุกโรงภาพยนตร์ปังปังพันล้านครับคลิปนี้สายล่าก็ไม่มีอะไรมากฟังแล้วชมแล้วก็เช่นเคยขอคนละหนึ่งกำลังแรงใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการพูดคุยข่าวในครั้งต่อไปของสายล่าด้วยนะครับรีบร้อนพูดไปหน่อยฝนริน วันนี้พายุเข้าพายุวิภาก็บ้านไหนที่เสี่ยงเกี่ยวกับน้ำน้ำจะท่วมก็ระวังเก็บข้าวของขึ้นที่สูงด้วยด้วยความปรารถนาดีจากสายล่าอีสานใต้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ